ครับสวัสดีครับมาเจอกับช่างตี๋หลักหก Channel นะครับ วันนี้ก็ฝนตกหนักเลยนะครับ พี่น้อง นะ พี่น้อง ฝนตกหนักเลยครับ วันนี้ก็ ดูนะครับ วันนี้ก็ฝนตก ฝนตกตั้งวันนี้แล้วนะครับตั้งเมื่อคืนนะครับ ฝนตกตั้งเมื่อคืนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ขออนุญาตกลับกล้องแป๊บนึงนะครับ ก็โอเคไปไปดูกันครับ ฝนตกหนักนะครับ ตอนนี้ หน้าบ้านทั้งตีครับ หน้าบ้านทั้งตีครับ ตอนนี้ก็ตกพายุตกมาแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ก็พายุโนอึนนะครับเขาเรียกว่าง่ายๆนะอุโนอึนครับ หรือว่าใช่ป่ะโนนุโนอุโนอึน หรือว่าไม่ใช่พี่แต่ เอฟ ซี ว่านะครับ
Ingin dimanja kamu, emang lagi manja, lagi pengen dimanja, pengen berdua dengan dirimu saja. Emang lagi cantik, tapi bukan sok cantik, cantik-cantik ini
นี่ครับรถช่างแมวไม่ติดอีกครับตอนนี้ ก็ ทำไงไม่ไม่ได้อะถึงรถมันไม่ติด ก็ไม่ต้องติดอยู่แล้วโนโนโนอื่นครับ <laughs>
Sayangku,
นี่ก็ตกตั้งเมื่อคืนแล้วเนาะ ตอนนี้ป่านนี้ยังไม่หยุดเลยครับฝน ตกตั้งเมื่อคืนจนป่านนี้อ่ะมันน่าหยุดได้แล้วนะ
Seorang ratu, ingin dimanja kamu.
ก็นึกว่า <laughs> นี่ครับตอนนี้ก็มาเปียครับตอนนี้ ทุกคนน่าจะเห็นนะครับ บ้านเด็กตีครับตอนนี้กับได้ผมไม่มีคลิปถ่ายอ่ะ อันนี้เรียกว่าที่ป่าดุโดนกันเนี่ยยังไม่เข็ดนึกเกินยังไม่เข็ดนะ เย้
Lagi manja, lagi pengen dimanja, pengen berduaan dengan dirimu saja. Emang lagi cantik, tapi bukan sok cantik.
อันนี้ต้นไม้ครับน่าต้องมาดูแลครับวันนี้ก็ตั้งตีก็กลับบ้านพ่อด้วยเนาะ ก็ก็ต้องกลับไปนอนกับพ่อบางทีเราเป็นลูก เรากลับไปกลับไม่ได้
Dirimu saja. Emang lagi cantik, tapi
นี่นะครับ ทุกคนคอมเมนต์ว่ายังไงล่ะ ก็ให้แดดด้าแจ็คตีทำคลิปให้หรือเปล่า หรือไม่ให้ทำ ก็ดูม้าขาวตอนนี้ก็เปื้อนแล้วนะครับ เปื้อนนั่นนี่ครับ <laughs> นี่ก็ ตกอีกแล้ว ตกอีกแล้ว ตกเจ็ดทั้งวันเลย นี่นะครับ
แมวเนี่ยไล่แมวเนี่ยด้วย ดำจ้ะบอกแมว แมวสวยอ่ะ